อมื้อแลงเด้อพ้อกันได้
ไว้ไม่จับเชียวเออห่างสำหรับ
เอฟ ซี บ้านม่วงเขาอยู่ไสน้อมื้อนี้น้อพ้อกันเด้อมื้อแลงเด้อน้องม่วงมัดกา
สบาย
จากทีมงาน
ทุกคนตอนนี้กำลังเดินทาง
หลายละงองหลายนักศิลปินมื้อนี้ได้พ้อกันแท้แน่นอนกับทีมงานบ่าวสายคำนำโซ่จัดให้ความม่วนความซื่น
ครับและรับเส
เอาขอสัมภาษณ์เพิ่นแหน่
เจ้าสวัสดีเจ้า
มือมิกบ่
เออดีเจดีเจ
ดีเจเออสบายดีเด้อดีเจ
ควบสี่ตำแหน่งพี่น้องเลย
อ่าดีเจก็มีเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ทางบ้านน้องม่วง
หนึ่งไลหนึ่งไล
อ่า
หนึ่งไหลแล้วโอ้ยขอบใจหลายเลย
ขอบใจเด้อ
โอ้ยได้ถึงหนึ่งไหล
อืมจากทีมงานจากทีมงาน
สบายดีหนึ่งล้านดวงใจสบายดีเด้อหนึ่งล้านดวงใจเนาะกำลังเดินทางกับทีมงานเด้อ
เฮาบ่มีเงินกินเฝอเฮาบ่ได้
เอาไลฟ์สดอยู่ในรถเลย
สาวเฮ้ย
ใช่โอ้สาวเด้อ
อ้าย
อ้าโถสบายดีสบายดี
เขา
ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดสองบ่าวดาวันเด็กดอยครับชื่อมาอยู่บ่ต้องเว้า
วันนั้นวันนั้นมาพิเศษเขาก็ตอบน้ำเรื่องเอาตรงๆวันนั้นมาไปตอบมีคืนนี่ไปนอนในไอ้ยังคงตักตั้งหลังสองคงตักก็มาจาก
หน้าแดงแล้วไป
เออสาวห้างเครื่อง <laughs> จะเป็นหยังเจ้าไปเฮ็ดงานหยัง
จะเป็นบ่าวจะเป็นบ่าวอะไรวะ
บ่บ่ได้เป็นหยังไอ้อย่าติดอย่าติด
เอื้อยจะว่าวะ
แน่
เอื้อยจะบ่เอื้อยโอ้ย
เจ้าเบิ่งเจ้าเบิ่งแล้วจะต้องเว้า
รอ รอรอ
เออ
ชมว่า
สบายดี
สบายดี
สบายดี เอฟ ซี
สบายดี เอฟ ซี ทุกคน ส่วนหอมันดีเจ
จะได้โนมาในงาน
โอ้ดีเจว่ะ
ดีเจมินตกาสายปาร์ตี้เบิ่งดูลองฟังดู
โอ้ยเพิ่นมา
จะนอนจะฟังไลฟ์สด
แบบตั้งเลี้ยงขางเด้อไอ้เด่นเท่มาแทงบ่ได้นะเพิ่น อ่าสบายดีสบายดีพ้อกันอีกเทื่อนึง
หกล้านดวงใจ
จากทีมงานโอ้ขอยอดไลค์ยอดวิวเด้อพี่น้องเด้อ
หกล้านดวงใจ
หกด้านดวงใจแล้วว้าย เอฟ ซี อยู่ไส เอฟ ซี อยู่ไส เอฟ ซี บ้านหนองม่วงมีบ่อยู่นี่โอ้ย เอฟ ซี ดี เจ มีบ่พ้อกันกับดีเจเด้อมื้อแลงเด้อดีเจเอกขอคนอะไรล่ะแซ่นำเด้อเป็นกำลังใจให้ทีมงานม่วนๆจวดๆเป็น เอฟ ซี บ้านหนองม่วงมัดกาโจโจไปนำกันโอ้ผู้สาวเสือลายบ่โอ้ยเนี่ยโอ้ยเจ้าไปทวงเว้ยโอ้ตายแล้วก็กระทวงน้ำอีก
มีมีบรรดามีนะ
ตายแล้ว
ยะ
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วมีบ่มีบ่
มีมี
เอฟ ซี บ้านหนองม่วง
สบายดีแปดล้านดวงใจแล้ว
อืม เอฟ ซี บ้านหนองม่วงมื้อแลงพ้อกันเด้อพบกับดีเจเอก
ขอการจัด
บ่ว่าสิเป็นทั้งนักร้องนักศิลปินก็มากหน้าหลายตามื้อแลงพ้อกันม่วนแท้แน่นอน
อีอา ฟังเสียงสัตว์บ่ได้ฟังเสียงฟังเสียง
เอาบ้านใกล้ชิดติดแถบมีบ่น้อแถวนั้นน้อมาส่งมาเชียร์กันได้เด้อ
เริ่มกันในประมาณสิบนาทีไปแบบ
บ่อนทำการแสดงสดก็บ่ไกลบ่ไกลพี่น้องบ้านหนองม่วงมัดกาไปส่งไปเชียร์กันได้ทั้ง เอฟ ซี บ้านห้วยซอยเด้อมีบ่มีบ่ได้อ้าว
เกาะสนี่นี่เกาะเกาะเบิ่ง
เสริมพลก็มีเด้อ
จะให้จำ
ฮัลโหล
จะเว้าจำอะไรเออห้างสำนักก็ได้
สวัสดีนะพี่น้องพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย
ความมุ่นเนาะ
โอ้สิบสองล้านดวงใจเลย
เฮาอยู่ไสยังวะอยู่ไสเฮาอยู่
เฮาอยู่ใส่
เฮาอยู่สีไข่
เฮาอยู่สีไข่
สีไข่เมืองใดเนาะ
สีไข่ เมืองใดถามดิ
ที่ไทยสวรรค์มันสิเด้
สวรรค์บ่
เมืองไชยบุรีบ่
อยู่อยู่
อยู่อยู่อยู่เมืองใดอยู่เมืองใดเนาะ
ตอนนี้เฮายังมาทัวร์อยู่ชาวอัตตปือบ่ได้
อัตตปือ
มื้อแลงนี่เฮาลงอัตตปือเด้อเมืองหยัง
เมืองสนามไช
เมืองสนามไซเด้อบ้าน
หนองม่วงมัดก้า
น้องมองมัดต่อ
ใช่ไหมจะถูกจ้ะ
อ่า
อยู่
เห็น YouTube อะไร YouTube
เอ อ
บ้านสิงไข่หนาวอยู่บ่เนาะอากาศทางนั้นเนาะ
แม่น
เจ้าขี่ยนต์มาเบิ่งข้อยเด้อมื้อแลงเด้อขี่เฮลิคอปเตอร์มาส่วนตัวเลย อ่าขอสัมภาษณ์แหน่ มื้อแลงสิม่วนอยู่บ่
ม่วนม่วน
แดนเซอร์มีบ่แดนเซอร์
มี <laughs> โอ้
ขาวขาวขาวเด้
ขาวอะไร
อันนี้คือว่าละของเนาะ
สี่ล้านดวงใจ
กดได้หลายแหมมืออะกดขยี้ขยี้ออกไปแหม หัวนี่โป๊ะหั้นนะกดแหน่กดแหน่ กดอีกคือตอกไว้จังหน่อย คันมีคนเบิ่งหั่นจึงโทรมาปลุกเด้อสินอน สินอนไหลเลย
โอ้เมืองเมืองสีโคตรตะบองพุทธเจ้า
สีคนตะบ้อง แข็งเลยวะ
คือสิแม่นนครหลวงจันทน์ เมืองสีโคตรตะบอง
มีคนตะบองกันสวรรณเขต
สวรรณเขต สบายดีเด้อสิบเอ็ดล้านดวงใจแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจทีมงานเนาะ
มือนี่โป๊ะจะกดดีว่างอยู่ตัว
ตอนนี้กำลังออก
ไปทำการแสดง
เออ จอดที่ใช้นี่เฮ็ดหยังวะนี่
เพื่อนขอบคุณขอบใจเด้อพี่น้องหลายหลาย
จันสว่างเมืองปากซอง
บ่บ่ไลฟ์สดบ่สุก จะน้อย อ่ะโอสัตว์ด้วย
ฮัลโหลฮัลโหล สบายดี เป็นอะไร มันจะเพลง
เสียงมันบ่ม่วนนะเอาจังซี่ก็ได้
สบายดีสบายดี
เออ
สบายดีสบายดี
เอากูว่าแล้วนครหลวงเวียงจันทน์นี่ แขวงนครหลวงเวียงจันทน์
โอ้ เฮียเอ้ย
อีกบ่พอเท่าไดก็สิปิดไล่แล้วพี่น้อง โอ้ไฟแบตมันสิเบิดเลยเนาะ นอนก่อน โอเค โอเค แมน อืมอันนี้มือมิกบ่ดิ โอ้มือมิกเนาะ ครับ ໃຜເຈົ້ານັກຮ້ອງ แต่บ่ได้ฮ้องเพลง จะเป็นนักฮ้องซื่อๆ
ไม่ค่อยใช่จ้ะ
ມາກັບນ້ອງຊາຍທີມງານສຸລິຍາ
โอ้
ນີ້ທີມງານສຸລິຍາ
ສຳພາດເລີຍ
ອ່ະ ເວົ້າເລີຍ ຄຸນໂຊກທີມງານສຸລິຍາເດ້
ตากแดด
ตากตากแดดหลายหน้าแด
ເອົາ
ສະບາຍດີເດີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກໍເດີນທາງໄປຄອນເສີດ
ຍາມັນແປດສອງ
ສ່ວນລູກກໍຢູ່ນະຄອນຫຼວງພະບາງ ແລ້ວກໍຂໍກົດໄລກົດແຊແດ່ ດີ ເຈ ມິນ ດີ ເຈ ມິນເຕກາ ແລ້ວກໍສາວແຫຼບ້ານນາ ໂອເຄ ຂໍສະບາຍດີ
ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ້ ອ້າວ ສຳພາດກັນຢູ່ໃນລົດພີ່ນ້ອງວ່າ ຕາກແດດຕາກແດດພີ່ນ້ອງ ໂອ້ຍ ເອີ ເອົາສ່ວນໄປມືອະໄລເດ້ ຕອນໄປທຳອິດເດ້
ສະບາຍດີສະບາຍດີເດີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເດີ້ ມື້ນີ້ກໍມາຕາກແດດຢູ່ ຢູ່ລົດ ຢູ່ລົດຄອນເສີດ ກໍຈະໄປຫຼິ້ນ ລົງເຄື່ອງຢູ່ຄອນເສີດບ້ານ
ນີ້ບ້ານນ້ອງມ່ວງ
ສະບາຍດີເດີ້ ມື້ນີ້ລົດຄອນເສີດຈະໄປບ້ານໜອງມ່ວງເດີ້ ຂໍກົດໄລກົດແຊແດ່ ຂໍເບິ່ງນະ ສົ່ງກຳລັງໃຈໃຫ້ແດ່ ຂໍຂໍຂອບໃຈເດີ້ ເຊຍໄຟ ຄືໄດ້ຍິນເນາະ ຄືບໍ່ໄດ້ຍິນຢ່າງນີ້ເນາະ
ເຄີຍໄລຟ໌ສົດຊິໄດ້ຍິນແຕ່ໂທລະສັບຕົວເອງ
ແລ້ວຟັງຟັງຢູ່
ຮະ
ຟັງຟັງຢູ່
ຟັງໃນໂທລະສັບ
ບໍ່ມັນຟັງ
ອັນນີ້
ຄືບໍ່ເຫັນ คือบ่เห็น
ก็เห็นแล้ว เอาไปก่อน ตอนจะเว้าอันบ่ได้เบิ่งเด้ สบายดีเด้อสบายดีเด้อสามล้านดวงใจเด้อ
เบิ่งมีคนกดใจหลายบ่เบิ่ง
กดไลค์เห็นแต่กดไลค์
ยังไงบ่
ยังไหลอยู่เพราะว่าไฟแบตยังอยู่
อ๋อ
สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ของเขาก็ยังเปอร์เซ็นต์วะเก้าบ่ได้ชาร์จสองหมื่นสามหมื่น
ว้าแดดก็แดดเด้อพี่น้องโอ้ย
แดดขนาดเด้อพี่น้องเด้อ
โซเฟอร์เพิ่นลงยังอ่ะ
ขอสบายดีสบายดีเด้อทางพ่อแม่พี่น้องเด้อมื้อนี้ก็จะไปกับลงคอนเสิร์ตอยู่เดิน ขอสบายดีเด้อมื้อนี้ก็มาคอนเสิร์ตเด้อจะลงเดินโรงเรียนอยู่บ้านหนองม่วงเด้อก็มาชมมาม่วนนำกันเด้อ
ไปออกไปแล้วพี่น้อง
ออกไปแล้วตอนแลงฮอดเด้อโอ้ยหวานเจี๊ยบขอกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เป็นกำลังใจให้แหน่ตอนแลงมาเจอกันเด้ออยู่บ้านหนองม่วงมื้อนี้อยู่ที่ปากซอง ตอนนี้อยู่ที่ปากซองตอนแลงมาเจอกันเด้ออยู่บ้านหนองม่วงอย่าเจออยู่เดินโรงเรียนเด้อ
อยู่ไส
นั่นเด้มาได้
ตอนเจ้าเว้าอันเจ้าเบิ่งอันเห็นมันจะเบิ่งนำหลังมันก็ไปแล้วมันสิกลับคืนเห็นกลับคืน
สบายดีสบายดีมื้อนี้ก็มาคอนเสิร์ตลงอยู่บ้านบ้านหนองม่วง เดินโรงเรียนประถมขอขอบใจเด้อ กดไลค์กดแชร์แหน่
ขึ้นเวทีด่ะ
ฮะ
เขากล้องกันซ้ำเขาเดียวอะ
อยู่คนเดียว แบบว่าเขินๆอ่า
เขินเลยง่ายแหละ ไผสิบ่เขินเขิน
ปิดรถเออปิดปิดไหล
เออปิดได้ปิดได้เลยพ้อกันใหม่
สบายดี ส่วนเราก็เป็นดีเจมินตกา ส่วนเราก็เป็นดีเจมินตกาสายปาร์ตี้เด้อ มื้อแลงเจอกันเด้อ
ปิดไหลปิดไหลก็ได้พี่น้องเด้อขอขอบใจเด้อที่มาติดตามรับชมเนาะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่